อยู่
ไม่ใช่อะไรวะ
ว่าแกจะเล่นที่นี่ต่อไหม
ทำไม
ถ้าไม่เล่นก็จะเอามาเชเอาไว้ไง
มาเชียร์ใครอะครับถ้ามาเชียร์แกให้แกเก็บไว้แอคเหีย
เผื่อซื้อต่อเขาเอา
ไอ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยครับ พี่ชายได้ยินอะไรไหม
ไม่ได้ยินครับผมยังไม่ได้พูดเลยครับพี่
ความดังเท่านี้ได้ยินทุกคนไหมครับ
อันนี้ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
โอเคครับได้ยินหมดแล้วเนาะ คือหลังจากที่หมอได้รับรีบแบบเขาเรียกว่าอะไร feedback แล้วก็เสนอมาหลายๆอย่างนะคะตอนนี้
ก็เผื่อ
จะอยู่ในช่วงทดลองของการที่จะมีหมอไปยืนประจำจุดตามจุดของ งัดร้านตามจุดต่างๆหมอจะไปช่วงประมาณที่แบบว่ามีสีส้มขึ้นแล้วเราก็จะส่งหมอไปยืนตามจุดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าแก๊งไหนที่ตีกันอยู่มีคนให้ชุบหรือว่าคนสลบระหว่างไฟจบแล้วเนี่ยสามารถ รวบรวมคนสลบมาให้หมอตรงรถหรือว่าบริเวณใกล้เคียงได้เลยเดี๋ยวหมอเขาจะลงไปชุบให้เพราะว่าช่วงนี้เห็นคนเสนอเรื่องนี้มาเยอะแต่ต้องชี้แจงให้ทราบก่อนนะคะว่าอันนี้คืออยู่ในช่วงที่ทดลองใช้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะมีหมอไม่พอ ต่อความปริมาณ คนสลบในเมืองค่ะ ถ้าสมมุติว่าช่วงไหนที่จำนวนหมอเพียงพอเนี่ยหมอจะพยายามส่งไปทุกร้านแน่นอนแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ไม่พออาจจะต้อง รบกวนถ้าอยากให้หมอชุบอาจจะต้องกดเคสมาแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอสักครู่เพราะอาจจะมี run เคสตามปกติในเมืองด้วยแต่ว่า ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็อาจจะต้องให้ใช้ AED ชุบแบบเดิมก่อน แต่เบื้องต้นคือจะพยายามไปให้ได้ทุกร้านค่ะจะพยายามส่งไปให้ได้ทุกร้านถ้าหมอเพียงพอค่ะ แล้วก็ถ้าเห็นหมอหรือว่าเห็นรถหมอสามารถ เดินมาฉีดยาหรือว่าเอาศพมากองได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวให้น้องน้องเขาไปประจำตามจุดที่ งัดร้านขึ้นมาตามจุดครับผมจะพยายามไปให้ได้ครับ อันนี้มีคำถามหรือว่าอยากเสนอเรื่องไหนอีกไหมคะเกี่ยวกับหน่วยงานหมอจะได้ส่งเรื่องไปที่ผอให้ค่ะ
565
เงียบกริบ
<laughs> หนูก็ไม่รู้มีคำถามหรือว่าอยากเสนอเรื่องไหนอีกไหมคะ
เป็นไปได้ไหมคะว่าแบบเวลาเขาไฟเสร็จแล้วคือคุณหมออยู่บนรถก่อนแล้วค่อยลงมาชุบอะค่ะเพราะว่าบางทีเหมือนมองไม่เห็นหมออะค่ะตอนงานร้าน ตอนแบบจบไปแล้วหันไปทีคือหาหมอไม่เจอเพราะเมื่อกี้หนูก็เจอปัญหานี้ประมาณ2 รอบ
ส่วนมากจะพยายามให้น้องอยู่บนรถไม่ก็อยู่บริเวณรถตัวเองเพื่อจะได้เห็นชัดเจนขึ้นเดี๋ยวจะชี้แจงน้องให้มากขึ้นครับ
โอเคครับ
มีคำถามหรืออยากเสนออะไรอีกไหมคะ
อ๋อแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณหมอถ้าเกิดว่าเป็นงัดร้านใช่ไหมคะถ้าเกิดว่างัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะให้คุณหมอขึ้นรถแล้วก็เปิดไซเรนสักครู่หนึ่งก็ได้เพื่อเป็นสัญญาณนะคะ
เป็นสัญญาณหมายความว่ายังไงเหรอคะขออีกทีได้ไหม
ก็คือเปิด ไซเรนไว้สักประมาณ5 วิอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณว่าแบบหมอมาถึงแล้วอะไร
หมายถึงว่าเวลาขับเข้าในพื้นที่ให้เปิดไซเรนไปก่อนแล้วค่อยปิดใช่ไหมคะ
อ๋อ หลังจากที่งัดร้านเสร็จแล้วค่ะ
ไปตัวไม่ได้
คือปกติตามที่หมอไปยืนน่ะหมอไม่มั่นใจว่าเขาจะแบ่งกลุ่มแล้วค่อยตีกันถูกไหมคะแล้วถ้าสมมุติว่า
เหมือนตีกันเสร็จแล้วออกให้หมอชุบเลยอะไรเงี้ย
งัดร้านเสร็จแล้วคือต้องรอสัญลักษณ์หายหรือว่ายังไงคะอันนี้ทางหมอไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ไปเคยงัดด้วย
ล่าสุดตอนนี้คือเขาไฟล์หนึ่งจบเขาเริ่มจับกลุ่มใหม่หมอจะเริ่มชุบแบบกลุ่มแรกก่อนนะคะไม่ได้รอให้แบบจบร้าน
ชี้แจงให้หน่อย ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าจะให้ร้านจบก็คือต้องรอสัญลักษณ์หายเลยอันนี้
ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นคนส่วนมากน่าจะชุบเอดีไม่น่ารอหมอค่ะ เพราะว่ามันจะเสียเวลา แต่ว่าอันที่ทำนะตอนเนี้ยดีแล้วค่ะ แต่แค่ขอให้แบบอยู่ในจุดที่ว่าคนอื่นมองเห็นนะคะเพราะว่ากรณีหนูแค่แบบไฟแรกจบหาหมอไม่เจอก็เลยต้องชุบเอดีกันไปก่อน
เฮ้ย ใช่เหรอครับจะอยู่แก๊งกับผมเหรอครับ
ได้ค่ะไม่งั้นอาจจะให้เปิดไซเรนไว้ตลอดแต่อาจจะลงรถมาให้เห็นไฟแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงอันนี้น่าจะดีกว่าไหมคะ
แก๊งผมจะแตกอยู่แล้วนะครับ แก๊งผมจะแตกอยู่แล้วนะครับพี่
ได้ค่ะได้
ถ้าเห็นเป็นไฟ
ขอแค่แบบอย่าไปอยู่ไกลมากค่ะเพราะเมื่อกี้เขาที่หนูไปเจอคืออยู่บนเขากับอยู่แบบหลังตึกอะค่ะมองไม่เห็นเลย
โอเคค่ะ แต่ว่าบางจุดอาจจะมีที่หมอเห็นบางจุดเขาจะมีตีเป็นเหมือนแบบว่าหาพื้นที่เรียบหรือว่าตีไฟกว้างอาจจะให้น้องหมอเขาถอยออกมาหน่อยละกันนะคะเพราะว่า
แก๊งผมจะแตกอยู่แล้วนะครับ เขากลัวแซมบา
กลัวว่าอย่างบางทีเอารถมาเป็น
แซมบา
อาจจะไป
พ็อปชุบหรือว่าอะไรอย่างนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่อยากให้น้องเข้าไปยุ่งกับตรงนั้นเลยอาจจะแบบถอยห่างออกมานิดนึงนะคะ
อ่า โอเคได้
แต่ว่าจะเข้าบริเวณใกล้ๆอาจจะเปิดเสียงไปก่อนแล้วก็
เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีไง
ถอยออกมาทีหลังหนึ่ง
ก็ฟังกันไป
ครับเปิดแค่ไฟไว้ก็ได้ครับ ตอนที่ไอ้นี่ครับ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าจุดไหนที่ต้องเอาคนสลบไปรวมตรงคุณหมออะเพราะเมื่อกี้คือแค่ไม่รู้ว่าตอนนั้นหมออยู่ตรงไหน
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้ มีเรื่องเสนออะไรอีกไหมคะเกี่ยวกับตรงนี้
หรือมีอะไรเสนอเกี่ยวกับหน่วยงานหมอหรือเปล่า สามารถเสนอได้เลยนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับการงัดร้านก็ได้ เผื่อได้เสนอทีเดียวเลยประชุมวันนี้
ไม่น่ามีแล้วมั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ อุ้ยกูเห็นไอ้ที่นั่นดูดบุหรี่อ่ะ กูเดินไปบอกสภาครับเขาดูดบุหรี่ในที่ทำการสภาครับอย่างนี้ได้ไหมวะ
ไม่มีของพี่ไม่มี อันนี้มีใครจะสอบถามอะไรหมอหรือว่าเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
กูจะกลายเป็นตัวแหลมหรือเปล่าวะ
มีไหมเอ่ย
นั่นน่ะมันยืนดูดบุหรี่นั่นน่ะเห็นปะน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไอ้เสื้อขาวนู่นน่ะ
งั้นถ้าไม่มีก็แยกย้ายได้เลยค่ะมีแค่นี้เลย
ยัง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 แป๊บนึงแป๊บ
เอา
เอ้าเหลือ
นึง
เอาเอา
อะไรอ่ะของเราเหลืออะไรอ่ะ
ยัง รอเดี๋ยวบังบอลจะมาคุยด้วยรอแป๊บนึงครับ
อ๋อ งั้นก็ให้หมอกลับเลยก็ได้มั้งหมอไม่น่ามีอะไรแล้วหมอฟังด้วยเหรอ
ไม่หมออยู่หมออยู่ด้วยกัน ใช่หมอต้องฟังด้วยคืออย่างงี้พี่ชี้แจงก่อนคร่าวๆที่เหมือนที่คุยกับบอลมาเบื้องต้นคือ ตัวบอลเนี่ยจะมาอัปเดตในเรื่องของการเล่นร้านนั่นแหละแล้วก็กับหมอด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องอัปเดตเรื่องวอลบ้านครับแต่ทีเนี้ยเรามันแป๊บนึงมันทา skincare อยู่นะเอาแป๊บนึง พี่อยู่ตามให้แล้ว รอแป๊บนึงนะ
ต้องให้ตำรวจมาด้วยไหมพี่ก๊อฟ
ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวตำรวจเพราะยังไงสุดท้ายแล้ววอลบ้านในเซิร์ฟใน summer เวลาวอลบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งไม่เล่นในเซิร์ฟนี้อยู่แล้วไม่
ชื่อมันคือใครวะ
ถูกใจครับถูกใจอย่างนี้
น่าเกี่ยวกับ อ๋ออ่ะเอออ่ะอันนี้อัปเดตเรื่องนี้หน่อยคือ story เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีครับในกรณีที่รีเซิร์ฟเนี่ยหลังรีเซิร์ฟปุ๊บมันจะมี cooldown 30 นาทีในการเตรียมตัวต้องไหมทีเนี้ยในกฎของสภาเนี่ยมันจะมีกฎข้อหนึ่งที่ระบุไว้ว่าในการเล่น story ต้องอยู่อย่างน้อย5 ชั่วโมงเนี่ย และการที่มีติด cooldown ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนเหลือแค่4 ชั่วโมงครึ่งนะครับดังนั้นพี่จะบวกไปอีก30 นาทีคือยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมปกติแล้วเราต้องกลับมาต่อหลังเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งถึงจะออกได้ถูกไหมอันนี้กลับกันเนี่ยเราเริ่มทุ่มหนึ่งเราต้องออกตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ cooldown นั้นพี่ไม่นับรวมกับเวลาที่ยังอยู่ในประเทศนะงงปะ
ไม่งงครับพี่
โอเคอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะว่าอยากให้มันอยู่ในช่วงเวลา5 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าจะได้อยู่ตามกฎเดิมแค่ไอ้ตรง cooldown นั้นเราจะไม่นับรวมกับเวลาที่เริ่มแค่นั้นเอง
เฮ้ยใครแอคอะไรอ่ะ
ประมาณนั้น ไม่นะพี่ขออนุญาตตามอีกรอบ
ก็ไม่ประจผมอะไรวะ บ้านเหรอเล่นบ้านเหรอ
มีเรื่องอะไรอีกวะมีใครอยากอัปเดตเรื่องอะไรอีกไหม ระหว่างรอบอลมีอัปเดตเกี่ยวกันไหมครับ gameplay นู่นนี่นั่นอยากเสนออะไรไหมครับลองดูมีล่าสุดมีแก๊งมา feedback กับพี่เรื่องการใช้ AED อยากให้ใช้ของในการครับ AED น้อยลง กับเกาะ เดี๋ยวเรื่องนี้พี่ไปคุยอีกทีนึงนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย ต้องชี้แจงตามตรงว่าในกรณี AED เนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มน้อยลงไปเหมือนว่าเริ่ม น้อยลงไปเรื่อยๆพี่ว่ามันไม่น้อยนะถ้าเช็คจาก database หลังบ้านยังเหลือเยอะอยู่ แต่พี่มองว่าแต่ละแก๊งน่าจะเก็บกันมากกว่านะครับ ก็เลยมองว่าเรื่องนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปปรึกษากับทางบ้านอีกทีนึงส่วนเรื่องก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ว่าอาจจะมีการปรับลดลงอันนี้ไม่รับปากแล้วกันถือว่าพี่รับเรื่องกันมาแล้วสำหรับคนที่แจ้งมาก่อนหน้านี้นะชี้แจงก่อน แล้วก็เรื่องอื่นๆพี่ว่าตอนนี้เรามีติดปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับ gameplay ไหมล่ะพี่ว่าแต่หลังจากนี้เรา
หลักๆแล้วมีคนอมของ แต่จำไม่ผิด
อมค่ะ
น่าจะไปหนักกับการที่ ต้องใช้ทรัพยากรในวันวอลบ้านมากกว่าพี่ว่าเราอาจจะมีตั้งคำถามว่าวอลบ้านได้อะไร
อมน้อยๆไม่มีนะ อมที 400-500 อ่ะ
คนมาแค่ 20 ทุกวันเลยผมว่าเราไม่ได้หลอกบ้านโอ้โห
พวกนี้บ้านนอกจากบ้านเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอบอลมาทีเดียว ว่ายังไงเพราะว่า ในการทำสกิลวอลบ้านเนี่ยพี่ให้เวลาในการพัฒนาเนี่ยน่าจะสักประมาณอย่างน้อยครึ่งเดือนน่าจะมีเพราะต้องการทดสอบ
อย่าเพิ่งถดถอยครับอาจจะไปได้ก็ได้ครับ
test อีกแล้วต้องเอาโยก
เนี่ยไอหัวเขียวๆผ้าปิดตาก็อมไปเยอะอยู่
ข้อมูลระหว่างเซิร์ฟนี้กับเซิร์ฟ test รวมเข้ากันแล้วก็ต้องไปดูว่าปั๊มได้ไหมอะไรได้ไหมอีกนึกออกไหมครับต้องใช้เวลาในการ
ไอตัวก็ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยดำ
ตรวจสอบค่อนข้างเยอะ
แค่แก๊ง
เพราะว่า
นะครับ
เราสอง
พี่ไม่อยากให้
ไอ้เหี้ยดำตัว
คน
เล่นกันในเมืองนี้ถ้าเล่น
ทิ้งแกง
อมกันไปเท่าไหร่เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
กันในเมืองนี้น่าจะแบบ หูตาระเบิดกันเลยอ่ะ น่าจะไม่ไหว
อมอะไรคะไม่มีค่ะ
ก็เลยอยากให้เล่นเซิร์ฟแยกไปแล้วก็แบบ
ทรงนี้จมโถส้วม
สนุกสนุก เบื้องต้นคือที่ระบุได้แน่นอนคือใช้รถส่วนตัวแล้วก็ใช้เงินส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่
เพื่อนมันกำลังทาแบบพวกครีมพวกอะไรอย่างงี้หน้าใสไร้สิวเปล่าวะไอ้เหี้ย
มีของส่วนกลางให้ตอนวอบ้านนะก็คือแก๊งไหนมีเท่าไหร่เล่นเท่านั้นเลย ทีนี้ระบบ gameplay เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองพูดคุยคร่าวๆแล้วกันที่พี่วางแผนไว้คือพี่มองว่าถ้าในกรณีที่เป็น fight ตรงแล้วพี่ว่าหลายๆคนตรงนี้อาจจะได้เคยเห็นบางประเทศที่เขาเล่นกันแบบ fight ตรงแล้วก็ ใครได้นู่นก็ได้นี่ก็ได้บ้านประมาณนี้ถูกไหมแต่พี่มองว่าแบบนั้นอ่ะมันก็แทบการันตีอยู่แล้วว่าใครได้บ้างอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการล็อก ในประเทศเราอ่ะถ้าเราสมมติยกตัวอย่างแบบเราเป็นแบบ fight น็อกเอาท์เงี้ยจัดสายมามีบ้าน5หลังมี5สายอย่างเงี้ย เรารู้เราเห็นแค่รายชื่อแก๊งเราก็พอระบุได้แล้วว่าแก๊งไหนได้บ้างของสายนั้นออกไหมพี่เลยรู้สึกว่าความสนุกมันหายไปหน่อยในมุมมองของในซัมเมอร์นะพี่ก็เลยคิดว่าพี่อยากให้ทำเป็น gameplay โดยที่แบบแก๊งเล็กมีโอกาสช้อนอะ
ป้าป้าป้า
แก๊งใหญ่ตีกันอยู่แก๊งเล็กไปช้อนได้อะไรเงี้ยพี่อยากได้เป็น
ป้า
way นั้นมากกว่าทำให้พวกเรามีโอกาสที่ต่อให้เราเป็นแก๊งอยู่ในระดับกลางหรือระดับ
ป้าได้ไหม
เล็กเนี้ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้บ้านอยู่
เดี๋ยวผมส่ง
พี่ใช่แก๊ง
เหมือนกัน
อันนี้ไป
โอริโอปะ
พี่เลยว่าจะออกแบบ
ให้ลุงละ
gameplay ในลักษณะนั้นนะครับแต่รูป
ไม่
ส่งเทป
แบบเนี่ยยังไม่ชัดเจนยังอยู่ในขั้นตอนแค่คิด
ไอสัตว์นี่เดี๋ยวกูตรวจทะเบียนราษฎร์แม่งหรอไอเชี่ยนี่เดี๋ยว
อยู่ในกระดาษอยู่ยังไม่ได้ไปลงทดลองชัดเจนนะ
กูเช็คหรอก
เราคิดว่าไงหรือว่าเราอยากเล่นแบบแบ่งสาย
เอาแบบว่ารอช้อนได้ดีกว่า
ลองเสนอหน่อยพี่
จะได้มีโอกาสหลายๆแก๊งนะครับ
ใช่พี่คิดอย่างนั้นเพราะพี่ที่พี่อยากคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เองก็เคยอยู่จุดที่แบบว่า มันเราก็อยากได้บ้าน เราก็อยากได้บ้านไงแต่แบบว่าเฮียแก๊งใหญ่อะไรทุกอย่างสมมติถ้าแบ่งสายเราสายนั้นจะ LK เรารู้แล้วสายนั้น LK ได้แน่นอนเงี้ยแก๊งอื่นก็แบบโอ้ไม่เล่นดีกว่าเสียเวลาแต่กับการถ้าเป็นในกรณีช้อนได้ มันอย่างน้อยแบบไอ้เฮียใหญ่ตีใหญ่กูเอาละมึงเจ็บคู่กูช้อนตอนนี้มันก็มีโอกาสมากกว่าไงนึกออกไหมพี่เลยมองว่าแบบนั้นน่าสนุกกว่าแล้วก็ทำให้แบบ นัวเนียกว่าพี่ต้องออกกฎด้วยว่าเล่นยังไงพี่มีเวลามาเล่นยังไงไม่ให้มันเรื่องมาถึงเซิร์ฟหลักได้
เอาง่ายๆถ้าใครช้อนเราใครซ้อนแซมบ้า มึงเจอกูในเมืองหลัก ไอสัตว์
เพราะว่าพี่ก็ต้องมีกฎชัดเจนในการเล่นวอลบ้านเหมือนกันว่าเราจะเล่นแบบไหนให้มันออกมารู้สึกว่ามันคือกิจกรรมหนึ่งที่ให้พวกเราไป สร้างความสนุกได้แล้วก็ได้ทรัพยากรด้วยประมาณนั้นอ่ะบอลมาดิเชิญเลยบอล
ไม่ว่าตัวไหนช้อนแซมบ้า มันจะโดนเราในเมืองหลัก ไม่ได้แค้นเนาะ
อ่ะมาละฮัลโหลครับทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินครับพี่ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินดี
โอเคนะชัดเนาะชัดเจนนะทุกคนได้ยินนะ
ใช่ครับได้ยิน
ผมจะ เอาเรื่องของการงัด
อุ้ยรอฟังอยู่เนี่ย
นี่ก่อนเลยแล้วกันงัดร้าน
LK ไงทำประจำโอ้โห
ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวประจำงัดร้านเนี่ย ตอนนี้ปัญหาคือ
สันดานจัดแกงขยะ <laughs> มึงนั่นแหละครับขยะ
AD มันขาดแคลนเนาะ ก็เลยจะให้หมอเนี่ยต่อจากนี้นะเป็นต้นไปจะให้หมอไป
สภาพมาออนไม่ถึง 20ยังไปขู่เขาโอ้โห
ประจำงัดร้าน ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่หมอมันคุมไม่ได้เพราะว่าร้านเนี่ยมันเปิดมั่ว มันเปิดได้มากกว่า3มันเปิดก็จะเปิดกี่อันก็ได้มั่วไปหมดมันก็เลยจัดการไม่ได้แต่ตอนนี้ผมมองว่าร้านมันเปิดได้แค่ทีละ3ยังไงก็จัดการ ได้ก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีร้านเป็นสีส้มเนี่ย หรือว่าการกดเริ่มร้านเนี่ยจังหวะนั้นหมอจะไปรอเลย จะไปรออยู่ตรงนั้น หมอต้องไปรอตอนร้านเป็นสีส้มนะไม่ใช่สีเขียว คือถ้าคนไม่กดเราไม่ต้องไปรอก็ได้ถ้าร้านเป็นสีส้มปุ๊บ ก็คือหมอไปเลยส่วนหมอเนี่ยก็จะจัดเวรแล้วแต่ว่า เวลานี้ถึงเวลานี้จะให้ใครให้ใครเพราะว่ามันได้เยอะอยู่แล้วไปเป็นหมอประจำงัดร้านชุบทีนึงก็อื้อเฟื้อ ก็คือไปรออยู่ตรงนั้นตรงที่งัดร้านแล้วแก๊งก็จะประหยัดไปได้เยอะเลย คือ AD มันแพงกว่าค่าหมออยู่แล้ว นะโอเคร้านเป็นสีส้มหมอจะไปประจำแก๊งไหนที่ตาย ปุ๊บแก๊งไหนที่แพ้ไปแล้วเนี่ยให้อีกแก๊งวิ่งมาบอกก็ได้หรือว่าถ้าหมอสังเกตเห็นว่าแก๊งเนี่ยเขาหมดแล้วก็รวมศพเขาแล้วก็ชุบเลยหรือว่าถ้ามารยาทในการเล่นนะครับก็คือแก๊งไหนที่ตีอีกแก๊งหนึ่งตาย
โอเคโอเค ง่วงวะ
สมมุติว่าแซมบ้าตี LK เนี่ยตีหมดแก๊งเนาะตายหมดแก๊ง ทีนี้ พอจบแล้วเนี่ยก็ให้รวมศพเลยช่วยกันรวมศพเอามาไว้ตรงกลางแล้วก็หมอที่เข้าเวรอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ได้ชุบทีเดียวแล้วโอเคก็ออกจบเลยแบบนี้ไวกว่าเยอะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับมีปัญหาอะไรตรงไหนไหมน่าจะไม่มีเนาะ ผมว่าน่าจะ balance แล้วก็โอเคสุดละการเรียนงานจะได้ไม่เปลือง AD ด้วย ชุบทีนึงก็ชุบหลายคนนะ โอเค ส่วนเรื่องอย่างต่อไปก็คือเรื่องบ้านที่หลายๆคนเนี่ยถามถึงว่าเมื่อไหร่ บ้านจะมาเมื่อไหร่จะได้ชิงบ้านนั่นนู่นนี่ถามกันมาเยอะแยะเลยผมก็จะมาตอบในวันนี้วันเดียวรวมถึง gameplay ของบ้านในอนาคตหลังจาก patch บ้านเข้า
มาครบ30นะชิงบ้าน
นะครับ เริ่มจาก
เอาบอลโอริโอมาแล้ว
การชิงบ้านก่อนที่หลายๆคนถามว่าวันไหนเมื่อไหร่จะเริ่มชิง ก็คือวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ยวันพฤหัสศุกร์เสาร์วันเสาร์นี้ผมจะลงโมเดลบ้าน ทางเซิร์ฟเนี่ยจะลงโมเดลบ้านให้ ดูก่อนใน map แล้วก็เฟอร์ชันว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่ตรงไหนอ่ะก็คือวันเสาร์นี้นะจะมีบ้านลงใน map
ส่วนบ้านเนี่ยจะเป็นรูปแบบรูปโง่ๆขึ้นมาก่อนมันจะเป็นไอคอนขึ้นในเซิร์ฟนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปทัวร์กันว่าชอบบ้านหลังไหนอยากได้บ้านหลังไหน ก็ไปจองกันได้เล็งไว้กันได้นะครับหลังจากที่เจ้าของบ้านเนี่ย ถูกบอกมาแล้วว่าเป็นแก๊งไหนแก๊งนั้นแก๊งนี้แก๊งไหนที่ได้บ้านเนี่ยโลโก้ตรง map เนี่ยมันก็จะเป็นโลโก้ของแก๊งนั้นๆ นะครับอันนี้คือเรื่องแรกเนาะส่วนบ้านทั้งหมด4หลัง แค่4หลัง ไม่มากกว่านั้น วิธีการเล่น เราไปต่อที่วิธีการเล่นเลยนะครับก็คือบ้านเนี่ยมี4หลัง อ๋อพูดไปแล้วเหรอ
วิธีการเล่นพูดไปแล้วพูดไปแล้ววิธีการเล่น
โอเค พูดไปแบบไหนพี่
คือก็อย่างที่บอกว่าพี่ให้ไปอยู่ในเซิร์ฟวอร์บ้านแล้วก็จะไปนัวตรงนั้นก็คือแก๊งเล็กแก๊งใหญ่มีโอกาสได้หมด
โอเค
gameplay แบบ official อ่ะหลังจากที่เราสร้างโมเดลเสร็จแล้วจะมาอธิบายแบบให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง
โอเคโอเคตามนั้นเดี๋ยวมาอธิบายอีกรอบนะถ้านั้นวิธีการเล่นตัดออกเนาะ
ใช่ ใช่
ส่วน gameplay บ้านนะครับ แก๊งไหนที่ได้บ้านไป จะมีสิทธิพิเศษหูหลายอย่างเลย
ไม่น่าจ่ายนะไม่น่าจ่าย
นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือจะมีตู้บ้าน การ craft ของในบ้านที่จะถูกกว่าข้างนอกแน่นอนไม่ว่าจะเป็นนาโน AD
ฮีน่าจะปรับอย่างเดียวเลย
หรือของเล่นต่างๆเครื่องตัดสัญญาณ GPS ต่างๆที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ใน patch บ้านนะครับมันไม่ได้มีแค่นั้นอย่างแน่นอนมันจะมี ลูกเล่นอีกหลายอย่างเลยเครื่องเล่นหรือว่าจะเป็นแบบ อาวุธที่ใช้เฉพาะทำลายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันจะมีไม้ craft ในนั้นนะครับของอย่างอื่นที่แก๊งที่ได้บ้านไปเนี่ยก็จะได้ craft ถูกลงกว่าของข้างนอกแต่ถูกลงไม่ได้แบบว่าถูกเวอร์นะมันนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรของคุณในการเล่นบ้าน แล้วบ้านมีแค่4หลังแก๊งมีตั้งเยอะแล้วเวลาจะแย่งกันแย่งอะไรเงี้ยแย่งยังไงอันนี้คือผมพูดถึงเรื่องที่ว่าเราได้บ้านไปแล้วนะในกรณีที่เราได้บ้านไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าแซมบ้าเนี่ยได้บ้านแก๊ง4แก๊งที่ได้บ้านเนี่ยต้องเป็นแก๊งที่มีความพร้อมอยู่เสมอ นี่คือข้อเสียของแก๊งได้บ้านนะข้อดีคือมีทั้งตู้ แทบจะทุกอย่างเลยในบ้านโหแต่งได้ยันรถอะแม่งมีหมดนะครับไม่ต้องไปไหนเลยคือมีบ้านคือจบหมด นะครับทำได้ทุกอย่างรีเลือดได้อะไรได้หมด นะอันนี้คือในบ้านคือพร้อมจริงๆและข้อเสีย คือแก๊งที่ได้บ้านไปเนี่ยสมมุติว่าแซมบ้าได้บ้าน สามารถถูกท้าชิงได้ตลอดการท้าชิงบ้านจะเป็นในรูปแบบไหนก็คือแก๊งที่มาท้าชิงเนี่ยต้องมีการ
Why
มีบัตรก็คือบัตรท้าชิงบ้านไม่มีทางที่แบบอยู่ดีอยากชิงบ้านไม่ท้าชี้หน้าชิง
แซมบ้า จะเกิด 3 เดือน
เป็นไปไม่ได้ครับอย่างนั้นคือแก๊งที่เขาครองบ้านอยู่เขาก็เหนื่อยฟรี
แซมบ้าจัดให้ลี่เดียว 2 วันโอ้โห
นะครับคุณต้องมีการสูญเสียบ้างเพราะแก๊งที่จะคุมบ้านกับแก๊งที่ชิงบ้านเนี่ย ทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมอยู่แล้วนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า บ้านมีสี่หลังก็คือเป็นสี่แก๊งใหญ่เลย เรามองว่าเอ้ยแก๊งเหี้ยเนี่ยมันเริ่มมีคนออกว่ะเริ่มอ่อนแอในช่วงเนี้ยเราจะอาศัยโอกาสเนี้ยชิงบ้าน ทำได้ไหมทำได้แต่เราต้องมีบัตร
อ่ะ ใค รสังหารกูในตอนที่กูอ่อนแอ
ก็คือบัตรชิง
กูเติบโตไปได้กูจะเอามันเหมือนกันอ่ะ
นะบัตรจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยว gameplay หลังบ้านเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มอันนี้ผมอธิบายให้คร่าวๆเฉยก็คือบัตรเนี่ยคือแน่นอนเราต้องใช้เงินซื้ออยู่แล้ว
กูบอกไว้ก่อน
นะครับเราต้องใช้เงินซื้อ มีวิธีการได้มาที่ ต่ำๆเนี่ยบัตรการชิงเนี่ยต้องมี20 ล้านขึ้น นะ เราก็เอาบัตรนั้นนะมายื่นให้สภาเลยบอกขอชิงบ้านแก๊งแซมบ้า โอเคสภาก็จะเรียกแก๊งแซมบ้ามาเรียกมาปุ๊บไก่เกลี่ยกันเลย จะเป็นแบบไหนสภาจะเป็นคนฟันนะไม่เกี่ยวว่าเราจะเรียกเงินกันอะไรไม่มีอันนั้นไม่มีการชิงบ้านคือการตีไม่มีว่าเราต้องมาเรียกเงินต้องเรียกของไม่มีพอมาถึงหน้าสภาปั๊บสภาฟันเลย เอางี้100 ใบเริ่มวันพรุ่งนี้เวลานี้นี้นี้ ปลดล็อกทุกอย่าง นี่คือความพร้อมอ่ะก็คือเริ่มปล่อยเล่นเลยหลังจากชิงบ้านเสร็จแก๊งใหม่ที่เข้าไปอยู่ในบ้านก็จะมี cooldown ให้อีก15 วันที่จะไม่มีใครมาชิงคุณได้ อันนี้คือข้อดีเหมือนกันก็คือบ้านคุณก็จะ cooldown เพื่ออยากมีคนมาตีคุณต่อเนื่องไงคุณไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยผมเอาของไปใช้กับแก๊งแซมบ้าจนหมดแล้วอะผมจะเอาเงินไหนมาชิงบ้านต่อ ก็คือนี่แหละมันจะมี cooldown ให้คุณพักฟื้น นะครับรวมถึงกิจกรรมการวอร์บ้านต่างๆที่ถูกพับอัพเพิ่มเข้ามาเฉพาะแก๊งที่มีบ้าน จะเป็นวันไหนในสัปดาห์ไหนก็มันจะมีทุกอาทิตย์แหละจะเป็นวันไหนของสัปดาห์ก็ต้องรอดู แต่ว่าคือการวอร์บ้านเนี่ยได้ของเยอะกว่า airdrop เยอะกว่าธนาคารรวมกันอยู่แล้วครับมันมหาศาล แก๊งที่มีบ้านมันต้องเป็นแก๊งที่ถือครองอิทธิพลตรงนั้นอยู่แล้วส่วนแก๊งอื่นสามารถ
ไม่ใช่ง่วงว่ะ
ท้าชิงได้หมด
What the fuck
ประมาณนี้ครับผมอธิบายคร่าวๆกฎมันออกมันจะชัดเจนกว่านี้ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเรื่องบ้าน ไม่มีนะ
เรื่องบ้านนี่แบ่ง tier ไหมครับหรือว่ารวมเลยพี่
บ้านเหรอรวมครับ
รวมเลยใช่ครับ
รวมครับใช่ การตีอ่ะมันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นแก๊งใหญ่แก๊งเล็กอ่ะคือมันสามารถฉวยโอกาสได้ครับ เดี๋ยวรอวันที่บ้านเข้าแล้วจะอธิบาย gameplay รายละเอียดให้เราเห็นภาพเลยคือมีบ้านให้ดูเลยพอมีบ้านแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันต้องยึดจุดแบบนี้นะต้องหาจังหวะแบบนี้ที่แก๊งนี้แก๊ง A แก๊ง B ตีกันอยู่เรามาทีหลังอย่างนี้มันจะมีวิธีการเล่นอยู่ครับขึ้นอยู่ว่าเราอยากชิงหลังไหนเราก็เล็งไว้เพราะว่าไม่ใช่แค่เราแน่นอนที่อยากได้หลังนั้นมันจะเป็นแบบนี้มันสามารถที่จะ มั่วได้เพื่อแบบเข้าไปยึดจุดทำเวลาทำคะแนนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าครับจะมีเพิ่มเอาเป็นว่ามันไม่เกี่ยวแก๊งใหญ่แก๊งเล็กถ้าเกิดว่า IQ คุณมีเนี่ยสมองคุณได้เนี่ย คุณก็ทำได้ครับมันสามารถทำอย่างนั้นได้
ถามเผื่อเลยสมมุติว่าแก๊งมีบ้านแก๊งมีบ้านตีกันทำไง
เนาะ แก๊งมีบ้านกับแก๊งไม่มีบ้านตีกันจะเป็นกรณีคล้ายๆกับ
เออ
tier 1กับ tier 2ก็คือถ้าเกิดว่าแก๊งไม่มีบ้านเนี่ยไปหาเรื่องแก๊งมีบ้านเนี่ย ก็คือแก๊งมีบ้านเนี่ยก็ใช้บ้านตี แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แก๊งมีบ้านเนี่ยไปหาเรื่องแก๊งเล็ก ที่ ไม่มีบ้านเนี่ยแก๊งนั้นต้องใช้บ้านไม่ได้ครับอันนี้คือความเหลื่อมล้ำมันจะหายไปค่อนข้างเยอะไม่ใช่ว่ากูมีบ้านแล้วว่ากูเป็นใหญ่กูจะกดใครก็ได้ไล่กระทืบแม่งเลย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะบ้านมันกำหนดแค่4 หลัง บ้านเนี่ยเอาไว้ให้คุณฟาร์มทรัพยากรที่อาจจะแบบมีให้เล่นทุกอาทิตย์แล้วก็มี airdrop บ้านเอยอะไรเอยมีกิจกรรมเยอะกว่าแก๊งอื่นอ่ะและที่สำคัญครับของถูกกว่าแค่นั้นคุณก็ OP ชิบหายไว้วันแล้วนะครับ แล้วก็ข้อเสียในเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือมีแก๊งแข็งๆมาตีคนใช่ส่วนเวลาสมมุติว่าผมได้บ้านผมจะไปกดแก๊งอื่นเนี่ยมันไม่ได้ผมต้องไม่ใช้บ้านและไม่ใช้ของในบ้านเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผมอยู่ของผมดีๆเอามีแก๊งจะเอาอะไรมาหรือเอามา กวนส้นตีนผมมาเปิดผมคุณต้องรับความซวยให้ได้นะเพราะว่าผมมีบ้าน อะไรประมาณนี้มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมผมอธิบายไปก็น่าจะใกล้จะหมดละเรื่องมันก็ประมาณนี้ผมอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้เพราะว่ากำหนดการชิงบ้านเนี่ย ผมมั่นใจว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยยังไงก็มาละแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นอยู่ว่ามันมีวุ่นวายหลายอย่างรวมถึงทางซัมเมอร์เองก็เตรียมรับมือหลายๆอย่างแบบที่ถ้าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะที่มันเป็นคงเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือ้นกันนะครับมันมีหลายๆเรื่องเป็นว่าหลังจากนี้อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
กลางคืนไปนะ ได
ผมมั่นใจว่าโมเดลบ้านลงแล้วก็จะมีกำหนดให้ชิงบ้านแน่นอนมีรายละเอียดประกาศอย่างชัดเจนแน่นอนครับ มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม ส่วนร้านเนี่ยจะมีหมอไปนะ ก็ไม่ต้องใช้ AD มีไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีเสนออะไรเพิ่มเติมนะ
มีอยากถามครับมีอยากถามเรื่องหนึ่ง
ครับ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 ว่าไงฮะ
เมื่อกี้เขาบอกสิ้นเดือนหรือว่าอะไรวะพี่ชาย
สมมติว่า เราฝากของไว้ในตู้บ้านเนี่ยสมมติว่าแบบบ้านเราโดนชิงไปเนี่ยของในตู้มันจะเป็นยังไงต่อครับของตู้บ้าน
ของในตู้เหรอ
สิ้นเดือนอะไรนะเขาบอกว่าสิ้น
ก็ย้ายของไงย้าย
ก็ย้ายของได้
เดือนหรือว่าต้นเดือน
เออขน
ย้ายของได้ครับให้คนมาขนได้ใช่
บ้านน่ะเหรอ
เจ้าของบ้านจะมีอภิสิทธิ์
ใช่
ยังไม่มีกำหนด
อยู่ให้ได้เต็มที่ 5 คนก็คือที่สามารถดู
มีแค่ลงโมเดลให้ดูเฉย
log
โอเค
อันนี้คือเราจะให้ log ของบ้านคุณไปเลยคือคุณสามารถเข้าไปดูว่า แก๊งคุณมีใครเหลี่ยมดึงของอะไรหรือเปล่าคุณไม่ต้องกลัวว่าน้องคุณจะดึงของหรืออะไรเพราะมี log ให้เลยเรามี log ให้คุณเลยโดยเฉพาะสมมติหัวหน้าแก๊งเนี่ยถือ log อยู่ดูได้หมดเลยว่าใครดึงอะไรไปเวลาไหนอันนี้ความสบายใจตรงนี้ได้คุณสามารถเอาของใส่บ้านได้เต็มที่เลย นะครับมันจะได้ไม่ไปแหลกไปแหลกไปอะไรออกันอยู่เลเบลด้วยความได้เปรียบหลายอย่าง นะครับแล้วก็แก๊งที่ได้บ้านไปเนี่ยจะถูกเพิ่มสล็อตรถประมูลขึ้นด้วย นะครับเพิ่มมาเป็นจาก4เป็น5คันเพิ่มมา1คันนั่นเองส่วนสล็อตรถประมูลเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นตามเลเวลบ้าน นะส่วนแก๊งทั่วไปก็ไม่ต้องห่วงทุกแก๊งน่าจะอีหลายๆแก๊งน่าจะรถประมูลยังไม่เต็ม เนาะ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเราแยกย้ายกันได้เลยนะ ไม่มีเนาะมีใครจะเสนออะไรเพิ่มเติมไหมที่เล่นอยู่ตอนนี้แล้วประสบปัญหาหรืออะไรไหมทีเดียว
ไม่ใช่แต่พูดถึงว่าถ้าสมมติเรา
เผื่อผมจดไปให้หลังบ้านเขาจัดการให้
รอชิงบ้านอย่างเดียวก็ได้ป่าวะ
มีไหมที่เป็นปัญหาอยู่ว่านั่นนู่นนี่ รู้สึกมีปัญหาต่อการเล่นมีไหมครับถ้าไม่มีเนี่ยเราจะจบการประชุมแต่เพียงเท่านี้ครับ
วงธนาคารไหม
ไม่มีนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เพิ่ม AED เข้าตู้ซันคอยได้ไหมครับ
อะไรนะ
เพิ่ม AED เข้าตู้ซันคอยได้ไหม
AD ทำไม่ได้ครับไม่สามารถเพิ่มตู้เข้าตู้สั่นคอยได้ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนก่อนหน้านี้ก็คือ ไปประจำร้านแล้ว ก็จะชุบกันเองหมดครับพอเข้าตู้ซันคอยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนก่อนหน้านี้ทันทีเราจำได้ไหมตอนที่ผมยังไม่ออกจากตู้ซันคอยใครก็ชุบกันเองหมดเลยอะ หมอไปหมอรอหมอยืนเก้อเลยอะแบ็คบ็อกมันยังชุบกันเองอะมีแต่คนมีน้ำใจ
ไปลงไปอันนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับ balance เนี่ยจะอยู่ที่หลัง patch บ้านครับ
ไปใส่ชุด
อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของซันคอย แต่มาในรูปแบบอาจจะมาในรูปแบบ
แล้วก็ไปงัดธนาคาร
อื่นๆนะ
จะนอนแล้วนะ
ที่เราเอื้อมถึงทุกคนแหละไม่ใช่การเติม ไม่ใช่การชงกระชาอะไรอย่าไปคาดหวังอย่างนั้นเราไม่ทำสถุนขนาดนั้นครับ เอาเป็นว่ามันจะมีวิธีปรับสมดุลอยู่
แล้วตู้ซันคอยไอจากกดแบบว่าถ้าเรามีเหรียญเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากกดแบบทีละครั้งทีละครั้งทีละ
กดทีเดียวเหรอ
มันแก้ได้ปะ
เดี๋ยวลองไปถามเขาให้นะครับ อันนี้ต้องถาม
บางทีมันยืนเปื่อยปะบอลแก้ให้หน่อยได้ปะ
แต่เดี๋ยวลองถามเขาให้ครับว่ามันจะส่งผลอะไรไหมเพราะตู้มันเป็นของทางร้านไม่ใช่ของทางซัมเมอร์
อ๋อครับ
ถ้าทำได้ก็ทำได้ใช่เหมือนกาชาอะไรอย่างนี้เปิดทีเดียว อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองถามให้ดูครับว่าจะส่งปัญหาไหม
บางทีเราสะสมไว้ได้หลายหลายหลายเหรียญไงบางทีไปยืนยืนยืนกด
ผมเข้าใจได้อยู่เพราะผมก็มีเป็น200-300เหรียญเหมือนกันในตัวเยอะมากเลย
ใช่
อ๋อตรง
อ่ะ โอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมผมจะได้ไป นั่งเคลียร์หลาย ๆ อย่าง แล้วเร็ว ๆ นี้รอดูโมเดลบ้านได้เลยนะครับทุกแก๊ง โอเคครับถ้างั้นแยกย้ายการประชุมได้เลยครับขอบคุณครับที่มาประชุมครับขอบคุณครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะ
ครับ
บอกต่อด้วยนะครับ
ไม่ตรงจุดรับงานส่งกล่องเลย
ให้หมอชุบไหมครับ อาหารหมดหรือสลบปกติ
ใครบอกล็อกมันอันนี้กันได้เนี่ยมันช้อนกันได้เนี่ย
สงสัยเหมือนกัน
ไม่ล็อกหรอกมั้งมันช้อนกันได้ โอกาสได้มันก็น้อยนะ ถ้าเอาตีกันตีแก๊งใหญ่ตีกันอะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเราไม่ได้บ้านก็ไม่เป็นไรมันตีชิงได้เนี่ย ถ้าเรามั่นใจใน story ของเราอะ ชิวๆอะ กูไปตีแย่งเอาก็ได้